โอ้โห มันออกให้เจ็บช้ำน้ำใจธาตุอื่นหมียังไม่เต็มเลยแต่มันออกไม้ซ้ำสองอัน กูดีควรดีใจไหมเนี่ย ที่เผลอไปอีกครั้ง โอ้โหถ้ารู้น้ำถ้าน้ำเต็มแล้วครับ ตอนนี้คือขาดแสง ขาดแสงกับมืด ออกแสงกับมืดหน่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด แล้วเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร ฮี สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ni no Kuni นะครับ เจ้าเก่าดั้งเดิมนะครับ วันนี้หมีจะมา craft ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ครั้งเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อน ประมาณเอ่อ พันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว craft เสร็จเดี๋ยวหมีจะย่อยด้วยก็ประตกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ใบอะเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหมีจะได้ของฟ้าสักชิ้นสองชิ้นไหมเนาะ เผื่อจะดวงดีกับเขาบ้าง <laughs> มาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องพูดทำทำเพลงแล้วทีเผลอไปเลยละกัน เผื่อของฟ้าจะ drop กับเขาบ้าง โอ้โห อ้าวโห ไม่ก็อุ้ย เอ่อ ธนูสี่ดาวเนี่ยไม้เนี่ยหมีมีจะสิบห้าอันแล้วครับทำไมมันออกแต่ไม้วะธาตุอื่นกูมีตั้งเยอะแล้วมันไม่ออกอะ โอ้โห มันออกให้เจ็บช้ำน้ำใจธาตุอื่นหมียังไม่เต็มเลยแต่มันออกไม้ซ้ำสองอันกูดีควรดีใจไหมเนี่ย ที่เผลอไปอีกครั้งโอ้โหถ้ารู้น้ำถ้าน้ำเต็มแล้วครับตอนนี้คือขาดแสงขาดแสงกับมืดออกแสงกับมืดหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตาฝาดปะเนี่ย หมีได้ธนูแสงฟ้าว่า อึ้ง อึ้งมากครับเพราะว่าตั้งแต่หมีเล่นมาหมียังไม่เคยได้เลยนะ โอ้ my god ต้องร้องว่าโอ้ my god เลยแหละอย่างนี้โอ้โหดวงดวงมาว่ะ คือจะบอกว่าตั้งแต่คราฟมา คือเคยออกเคยออกของฟ้าครั้งแรกนะ เคยออกของฟ้าช่วงแรกแล้วพอเขาปรับเรทมาก็ไม่ได้เลยครับ โอ้โหมีลุ้นว่าวันนี้มาดวงแบบ อย่างนี้กดต่อไปเลยละกัน ไม่ต้องทีเผลอแล้วกูกดตรงๆเลยเนี่ยแหละเผื่อพี่นกจะใจดีให้ของฟ้าอีกสักชิ้นหนึ่งเออเออ เอาเรื่องว่ะพี่นนี้พี่นกใจดีแปลกๆออกธนูมืดไปอีกดีเฮ้ย ตอนนี้เราค้าไปตอนนี้คือเหลืออยู่สามร้อยครั้งแล้ว เราจะกดให้เหลือสี่ร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปคราฟเสื้อต่อนะครับโอ้โหสี่ดาววันนี้ออกรัวๆเลยว่ะน้องๆโอ้โห มันจะออกอะไรขนาดนี้วะ เอาเรื่องจัดๆเลยแหละวันนี้นะ โอ้โหไม่มาเลยครับเออเฮ้ยก็ยังไม่มาโอ้โหก็ยังอีกอีกสักนิดอือหือของฟ้าจะมาชิ้นเดียวจริงเหรอ อ่ะเรามาเครื่องในส่วนเครื่องป้องกันบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นกเขารู้แต่รู้แกวเรานะครับ โอ้โห ตอนนี้สี่ดาวพวก พวกของใส่หมีก็ยังไม่สี่ยังยังยังไม่เลื่อนสิบนะออกมาตอนนี้ได้หมดเลยครับทุกรูปแบบเลยเนาะ แต่มันไม่ออกอะดิเพื่อน อือหือ ออกมาแล้วครับหมีจะได้เพิ่ม ซี พี แล้ว โอ้โหพี่ครับ โอ้โหกูค้าไปจะสองร้อยใบแล้วออกสี่ดาวอันเดียวทำไมของป้องกันดวงไม่ดีเลยวะเนาะ เอ้ยเฮ้ยโอ้โห เฟี้ยวฟ้าโอ้โหออกหมวกแต่หมวกไม่ได้ใช้เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเลื่อนสิบได้ครับ อ๋ออยากได้ถุงมือ berserk ก็ไม่ก็เอ่อรัดเก้าหรือไม่จะเป็นรองเท้าหลบการโจมตีธรรมดาก็ได้ครับอะไรก็ได้หรือมึงจะออกเสื้อเลือดให้กูก็ดีครับผมนะ ออกเสื้อเลือดให้หน่อยก็ดีนะครับ พูดจากใจเลย โอ้โหพี่นกกูใจร้ายว่ะเออฮืออุ้ยโอ้โหโอเคครับมือ berserk โอเคมากเพราะหมียังไม่เลื่อนสิบมือ berserk เนี่ยถ้าจะเอาแบบเทพๆมันต้องเลื่อนสิบนะครับ โอ้โหรัดเก้ามาอีกว่ะเฮ้ยวันนี้มันวันนี้มันเป็นวันเออต้องบอกบอกว่า bear วันว่ะวันของหมีครับ เอ้ยต้องบอก bear day bear day เออ ไปไม่ถูกแล้วตอนเนี้ยไปไม่ถูกตั้งแต่เอออาวุธแสงฟ้ามาเนี่ยแหละกูไปไม่ถูกเลย ทีเผลอไปเลยละกันโอ้ยนกบอกมึงไม่ต้องทีเผลอแล้วมันก็เปิดต่อหน้ากูเนี่ย ของฟ้าไหมเออ โอ้โหอยากได้เสื้อเลือดนะเอาจริงๆถ้าได้เสื้อเลือดนี่จะโอเคมากเลยครับแบบมั่นมากเออโอ้โหโอเคโอเคครับอย่างน้อยเราได้เลื่อนเพิ่มพลัง ซี พี เรานะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม เอ้ยอันนี้หมีขาดอยู่เกาะหนึ่งหมีจะเลื่อนสิบแล้วจะบวก ซี พี อีกเฮ้ยมามาได้อย่างงี้โอ้พี่นกบอกโอ้โหผู้สายหัวละ โอ้โหถุงมือ เอ็ก พี ครับผมนกกลัวเราเลเวลไม่ขึ้นตอนนี้แมปใหม่ยังไม่มา มันก็ไม่มีทางขึ้นหรอกเพื่อน โอ้โห กูได้เรื่องสิบละ ดีครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ โห นี่แบบเหลือสองร้อยห้าสิบสี่อ่ะเราเราวกกลับมาอาวุธนิดนึงนะครับเผื่อจะโชคเฮ้ยทีเผลอไปอีกที โอ้โห นี่แสงกับมืดไม่ออกเลยว่ะ หมายถึงเออแสงกับมืดสี่ดาวธรรมดาครับ มีจะมาเลื่อนขั้นให้มันสิบไง โอ้โห เฮ้ย วันนี้เกลือสุดๆเลยว่ะ เอาละครับ ในเมื่อพี่นกเริ่มใจร้ายเราต้องแย่แล้ว หมีเป็นคนที่ถูกชะตากับเลขเจ็ดครับ ไปเราไปแนวเจ็ดแนวเจ็ดกันดีกว่าครับ เผื่อชีวิตจะมีอะไรดีๆขึ้นนะครับผม ไม่ที่เผลอกดต่อหน้าเนี่ยแหละ ก็ไปเลยละกัน เอือธนูน้ำมาเพื่อ ไม่เป็นไร อย่างที่หมีบอกนะ อาวุธสี่ดาวถ้าซ้ำเลื่อนสิบเนี่ย เพื่อนๆเก็บเอาไปขัด เออเอาไปขัดเกลาได้นะครับ ในอนาคตมันจะบวก ซี พี เยอะมากนะครับ อันเออสี่ดาวที่ซ้ำเกินเลื่อนสิบไปเก็บไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่หมีเตือนนะ เพราะว่าหมีดูแล้วอีกไม่นานหรอก ไม่น่าเกินสองเดือนเดี๋ยวก็เข้าเนาะ ระบบนี้มันจะช่วยทำให้คนที่มีสี่ดาวซ้ำเนี่ย เลื่อนสิบแบบจมครึ่งมากครับ เออเออโอ้โห นึกว่าจะทองเห็นทองมา โถโถโถ นึกว่าจะของฟ้ากับเขาอีกสักชิ้นหนึ่งอะนะ มืดไหมเออ มืดกับแสงอะอยากได้ เอามาเถอะ โอ้โห สีดาวไม่มาเลยว่ะ อ่ะ ลองปล่อยมันไหล ไป เรามาดูกันดีกว่าครับ โอ้โห ไหลไปนี่หนักกว่าเดิมว่ะ โอ้โห แป๊บเดียวเหลือสองร้อยอันแล้วอะหมดแล้ว เออ โอเค ได้เลื่อนขั้นหน่อย อาวุธ อาวุธแสงสี่ดาว เออ มืดมาหน่อยแล้ว พี่น้อง โอ้มันจะไม่มาเลยวะสี่ดาวเนี่ย ฟ้าไปดิ โอ้กูจะเปิดสองพันอันแล้วได้ สองพันอันแล้วได้ฟ้าแค่อันเดียวด้วยนะ เอาเรื่องจัดๆเลยว่ะ โอ้โหไอเรามาเกาะบ้างครับผม ไม่กดทีเผลอกูกดต่อหน้าเลยเนี่ยแหละ ถ้ากดทีเผลอมันไม่ให้ โอ้โห อันนี้หนักกว่าเดิมอ่ะ ไม่ อันนี้สี่ดาวไม่ออกเลยว่ะ อย่างน้อยให้กูไปเลื่อนสิบให้ครบก็ยังดีครับผมนะ เออ เละ โอ้โห อันนี้เละจริงว่ะ ไม่มีสี่ดาวออกเลยว่ะ พี่นก เออโอ้โห ไปออกหมวกอะไรวะเนี่ย มันไม่ได้ใช้งานเพื่อน แต่เพื่อนไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวหมีจะย่อยต่อครับ ก็รวมๆน่าจะได้สักสองสามร้อยใบนะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่สายเติมน้อยหรือสายฟรีเนี่ยได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับ โอ้โห ได้เป็นเกาะอีกอย่างหนึ่งครับ เฮ้ยหมีจะบอกว่าของป้องกันนะหมีไม่ได้ฟ้าสักชิ้นเลยว่ะ สุดท้ายแล้วคือที่เผลอไม่เอาแล้ว กูกูลุยเลยละกัน เสื้อเลือดหน่อยดิ โอ้โห เจ๊งไปหนึ่ง ไม่กลัวครับผมซัดต่อเลย โอ้โห พี่นกบอกมึง อ้าว เฮ้ย กล่องหมดว่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาขายของ คือ ขอเวลาหมีแป๊บนึงนะครับ คงต้องขายยาวเลยแหละเนาะ อ่าหมีก็ได้รีเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาเปิดต่อกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะได้ใบอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กับ หนึ่งร้อยเจ็ด เอาเป็นว่าก็ ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้ก็คือ สองพัน ใบคราฟนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวหมีจะเก็บ สามพัน ห้าพัน ใบไปเลยเนาะ ทีเผลอไปเลยละกัน อุ้ยตะกี้ได้อะไรวะ ดูไม่ทัน ธนูน้ำ <gasps> เอามาทำไมครับเนี่ย โอ้โอ้ยธนูแสงโอเค อย่างน้อยได้ไปเลื่อนขั้นหน่อย เออ อยากได้มืดด้วย โอ้โห ฟ้าจะไม่ออกแล้วจริงๆเหรอวะ ได้แค่เนี้ย มันจะดีเหรอวะเพื่อน ฟ้ามาหน่อยดิ ถุงมือเงิน เอ้ย ถุงเท้า ถุงเท้าเงิน เพื่อ ตอนนี้โกเหลือๆแล้ว ฟ้าหน่อยเลยสักอันนึงแล้วเร็ว เออ อยากได้เสื้อเลือดอะ เจ๋งครับ มา สุดท้ายครับผม เออคือ ฟ้ามาซะหน่อยไหม สนิทเอือหมดแล้วครับผม อ้าว ยังไม่หมดแต่ว่าเหลือห้าห้าครั้งแต่ว่าใบคราฟหมดซวยเลย ตอนนี้ก็น่าจะอันที่สามสิบแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> เยอะเกิน หมด เดี๋ยวลองย่อยดูครับเผื่อ เนี่ยธนูแสงเยอะอยู่นะ ได้หลายอันอยู่เนาะ โอเคอยู่นะสำหรับหมีคือคุ้ม คุ้มจริงๆก็คือ อ่า อาวุธสี่ดาวแสง สี่ดาว สี่ดาวแสงฟ้าได้มาอันหนึ่งครับ ก็สอง สองพันอันก็ได้สีฟ้ามาอันนึงก็ถือว่าโอเคนะสำหรับหมีอะ <laughs> สำหรับดวงหมีอะนะ เออ แต่สี่ดาวได้เยอะมากครับ ยิ่งอาวุธนะอาวุธโห อาวุธได้เป็นสิบอันอะ แต่ว่าเป็นสี่ดาวธรรมดาไม่ได้เป็นแสงนะครับ โอเคครบครับ เดี๋ยวหมีจะย่อยอีกทีแล้วก็เดี๋ยวจะลองคราฟอีกทีนะครับ เผื่อ เผื่อจะได้อะไรดีๆเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ช่างมัน คือหมีโอเคแล้ว ได้ฟ้ามาอันนึงก็โอเคแล้วสำหรับหมีอะเนาะ เอาอาวุธเลยครับผม โอ้ได้แค่สิบหกเอง ใบมันหมดก่อน อ่า เรียบร้อยครับ จบเรียบร้อยครับ เพราะว่าใบคราฟหมด เอ๊ะ รู้สึกว่า เออ ใบคราฟอาวุธจะเหลืออยู่นะ แล้วรู้สึกกล่องอาวุธหมียังคราฟได้อยู่ อ่า สิบสี่ อันสุดท้ายละ ฟ้าซะหน่อย เออฮือจบแล้วครับ ได้แค่นี้ก็คือแค่นี้ครับ จบ อ่า เรามาดูผลประกอบประกอบการ แต่ว่าตะเกียหมีไปอัพขั้น เอ่อ มือเบอร์เซิร์กกับรองเท้าแล้ว จริงๆอ่ะ มันได้ประมาณ สอง สาม อ่ะ ได้ธนู อ่า สีดาวแสงฟ้ามานะครับ อันแรกเลยครับที่หมีเพิ่งได้เนาะ แล้วก็ในส่วนพวกของสี่ดาวเพียบครับ ดูได้เลย เยอะมาก คือแพทขัดเกลาเข้าเมื่อไหร่หมีก็ ซี พี บวกพาบานอะ บอกได้แค่นี้เลยเนาะ โอ้โห เออ นี่นี่นี่อาวุธแสง เดี๋ยว เดี๋ยวมีขอเรื่องขั้นอาวุธแสงหน่อยครับ สองอันพอดีเนาะ อ่า เห็นไหมครับ เราไม่สูญเปล่าครับ เราเลื่อนไปขั้นแปดแล้ว โอ้โห เป็นไง เอาใช่ไหมมือ มืดมีอันเดียว มืด มืดขั้นเจ็ด ขั้นแปดมันก็สองอันเนาะ ไม่ได้ โอ้โห หมวกนี่อย่างเยอะอะ มา อ่า อย่างน้อยก็ได้ ซี พี เพิ่มครับ เพราะว่าเรื่องขั้นเจ็ดอะเนาะ กดโชว์ไปเลยละกัน อย่าเลย มันไม่ติดหรอก อ่า ถุงมือ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ได้เยอะอยู่เนาะ อัพไปเรื่อยๆ เผื่อจะเลื่อนสิบนะครับ เลื่อนสิบก็จะได้ ซี พี เพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับ รัดเก้าได้อันเดียวไม่ครบครับผม เอ้ย รัดเก้ามีสิบยังวะ น่าจะยัง โอ้ ได้แค่นี้ก่อนนะครับ เนี่ย เลื่อนแปด ก็ยังไม่สิบก็ไม่อด ซี พี เนาะ แล้วหมีได้เสื้อแดงนะ ตอนแรกหมีเลื่อนเก้าอ่ะ อัพเลื่อนไปแล้ว สาม สามตัวเป็นเลื่อนสิบก็ได้ ซี พี เพิ่มอีกเยอะ อ่า ก็จบกันไปสำหรับของที่ได้นะครับ ก็ได้ ได้เยอะอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดที่คุ้มจริงๆก็คือธนู ธนูแสงฟ้านะครับ สี่ดาว ซึ่ง โอ้โห หมีเพิ่งเคยได้อันแรกเลยแหละ ตั้งแต่เล่นมาเนาะ แม่งไม่ได้ทำกิจเลยพูดจริงๆ ช่วงเนี้ย อ่า เรามาดู ซี พี ที่ปลดนะครับ ได้เท่าไหร่ โอ้โห ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีๆเลยเห็นปะ แจ่มมาก อ่า สำหรับเพื่อนๆ ถ้าเกิดชอบที่หมีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เอ่อ คราฟใบเนี่ย ก็บอกใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกได้นะครับ ยิ่งบอกเยอะเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวหมีจัดให้ สามพัน ห้าพัน กล่องไปเลยแล้วกันเนาะ อ่า ครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่อุตส่าห์มาติดตามผลงานนะครับ และอยากให้หมีทำไกด์แนวเกี่ยวกับ Ni no Kuni ก็ไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีแบบแพทใหม่มาแล้วด้วยนะครับ อ่า แล้วเจอกันนะครับผม